สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ หลายคนสงสัยว่าพี่เลิกเล่นไปแล้วหรือยังนะครับ ยังนะครับ ผมก็ยังเล่นอยู่นะ วันนี้ก็มีกาชาใหม่เข้ามาซึ่งเป็นตู้ 4 ดาวการันตี 10 ตัวนะครับ 10 เพชรนะ ที่เขาว่ากันว่า 10 เพชรนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนอาจคิดว่าเอ๊ะมันใกล้ EX ใหม่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้แล้วสุ่มตู้ 10 เพชรเนี่ย มันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะตอนนี้ ซึ่งผมก็มองว่าถ้าใครที่อยากจะเปิดการันตีอยู่แล้วอะ ยังไงไอ้ตู้แต้มชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับผม ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะคุ้มๆ เพราะว่ามันรีปลายเดือน28 มันเข้าพรุ่งนี้ รอเนี่ยมันก็คงเป็น เขาเรียกไงเป็นการ์ดนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกับ เดี๋ยวนะผมมีปะ เนี่ยน่าจะเป็นคล้ายๆแบบนี้มากกว่าครับ เปิดแล้วเป็นเศษหรือไม่ก็เปิดแล้วเป็นการ์ดแบบนี้ครับ เปิดแล้วแบบได้การ์ดอะไรเงี้ย แต่นี้คือผมแนะนำว่ายังไงก็ควรสุ่มนะ เนี่ย ถึงมันจะใกล้ EX มาแล้วเพราะว่าไอ้ตู้นี้มันไงมันก็ไม่มีผลต่อ แต้มการันตีอยู่แล้วนะสำหรับใครที่จะเปิดการันตีอยู่แล้วเนาะ แต่ผมก็เปิดไปเลยไม่ต้องคิดอยู่แล้วตู้10เพชรแต่มันคุ้มอยู่แล้วนะ เปิดตอนนี้หรือเปิดตอนอื่นมันก็ ค่ามันก็ อาจจะแบบว่า ไม่ต่างกันมากอยู่ท้ายแล้วก็ต้องมาเปิดอยู่ดีนะ ไม่ว่าช้าหรือเร็วนะ นี่ เหมือนจะตู้เนี้ยมันจะมีตู้ของที่ดีๆนะในเต10เพชรเนี้ย คือทางด้านของแบ็กมาเรียกับซาซากินะครับ ไอตัวนั้นมันสามารถเอาไปทำซับโซออนได้นะครับ ชาร์ลอตเซเว่นนี่ผมน่าจะใกล้ตันแหละ เปิดไปเปิดมาผมมีจาก 1,200 กว่า ที่จริงผมเปิดไป10รอบแบบชิวๆไปแล้วนะทุกคน เปิดแบบไม่ได้อัดคลิปนะ แล้วก็เพิ่งมาอัดนะ แรกๆผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะอัดคลิปดีไหมนะครับ ว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับวันพีซนานแล้วนะครับ ทุกคนจะลืมผมไปแล้วหรือเปล่านะครับ <laughs> ตอนนั้นช่วงนึงผมไปติดโกวการ์เด้นนะ แล้วก็เลยไปนานเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ กลับมานะครับ เป็น ID เดิมของผมเองนะครับ ID กาบูตตันของผมเองนะ ที่ตอนนี้ก็ยังปั้นมาเรื่อยๆนะ ปึ๊บ ดูดิ เรียบร้อย โห แต่ดูดิ เปิดจนเมื่อยนะ ผมว่าเดี๋ยวดูดิ 3 รอบละ โคล่าเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าโคล่าผมมีเท่าไหร่ละ ผมมีขนาดนี้แต่ผมก็ยังมาเปิดนะ ทุกคนคิดเอาแล้วกันว่า ตู้มันสำคัญขนาดไหนนะ ดูดิ การันตี4ดาวอ่ะ ได้โคล่าเยอะมากนะสำหรับใครที่แบบ จะทำบูตตรงบูตตันอะไรอย่างเงี้ย แบ็กมาเรียผมไม่ได้สักตัวหนึ่งหรอ ตอนแรกแอบคิดอยู่ว่าผมจะได้สักตัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอไปดูแบ็กมาเรียดิ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อแบ็คมาเรียผมเวล100อยู่แล้วอ๋อมันได้เป็นโคล่าแหละ นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าโคล่าผมมีเท่าไหร่ โคล่าผมมี 20,000 แล้วนะครับเราต้องพยายามมาดูตรงนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้คือกำหนดเวลาที่มันจะหมด 448 ชิ้นเนี่ยคือ เดือนที่3นะครับ วันที่ 9 เดือนปีหน้านะครับ ซึ่งก็ ผมก็คิดว่าไงผมก็แลกทันนะอีก 400 กว่าชิ้นเองแลก 4 วันก็ครบแล้วนะครับ ก็พยายามเข้ามาแลกไอ้อันนี้ทุกวันนะซึ่งผมจะไม่แลกเงินเนาะผมจะแลกแต่ออบเนาะ ออบผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าผมมีเท่าไหร่แล้วนะครับ ที่จริงผมก็ใช้ไปเยอะด้วยนะ ออบอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน นี่ปะ นี่ไงมีหมื่น สี่สิบ462ครับถ้าผมแลกหมดก็จะมีประมาณ 30,000 ซึ่งผมมองว่าในอนาคตอะยังไงพวก4ดาวมันได้ทำตันอยู่แล้วนะทุกคนซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าผมจะทำ Saturn Boost ตันนะซึ่งผมก็กำลังทำอยู่นะครับ ยังไงมันก็เป็นซับให้ผมได้นะ ได้โลกใหม่นะครับแต่แอบเสียดายที่ผมคิดว่าตอนแรกผมนึกว่า Saturn จะเป็นโซออน นะแต่ว่าไปไปมามาไม่ใช่นะครับ เป็นเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็ Defender โลกใหม่นะครับ ซึ่งแบบว่าแอบเสียดายอยู่ นะแต่ไงผมทำสีดำเป็นหลักอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ นะครับ ถึงมาเป็นไม่ใช่นะผมก็ทำตันอยู่แล้วนะนี่ทำดำทำตันคู่กับเจอนะครับตอนนี้ก็ อัปเดตความคืบหน้าดีสักนิดหนึ่งละกันเนาะเผื่อใครได้สงสัยเนาะผมก็ทำแอดลาสกับทางด้านของ เจ้ากันโฟอยู่นะครับซึ่งถามว่าเอ๊ะพี่ยังไม่ทำบูตตันนะครับเนี่ยทุกคนจะเห็นไหมว่าไอ้ <laughs> สี่ดาวตรงนี้เนี่ยมันไม่พอนะครับไม่ใช่สี่ดาวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออกพลังโจมตีตรงนี้เนี่ยลูกแก้วบูทเนี่ยมันไม่พอนะครับ ซึ่งผมก็ช่วงหลังๆมาผมไม่ได้เติมนะขนาดพาร์คูณ2มาผมยังไม่เติมเลยนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องปกติที่มันจะไม่พอนะ แล้วคนเห็นไหมว่า เนี่ยคือการทำ4ดาวได้ใช้ 1,900 เลยนะทุกคนแล้วเราคิดสภาพถ้าเราต้องทำหลายๆตัว มันต้องใช้เยอะอยู่แล้วนะทุกคน มีแบบ 20,000 30,000 นี่อาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำนะถ้าในอนาคตเราทำพวก4ดาวตันนะครับ เพราะงั้นก็แนะนำว่าถ้าเก็บได้ก็ควรจะเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับออบนะถ้ามองถึงระยะยาวมันจำเป็นนะแต่ว่าถ้ามองระยะสั้นว่าเราเป็น ID บ่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็เน้นที่ EX ก็ดีครับ ยังไงถ้าสมมติเราคิดว่าเราจะเปลี่ยน ID บ่อยๆไม่ได้จะปักหลักกับ ID นั้นๆยาวๆอย่างเงี้ยผมมองว่า ก็ สุ่ม EX ก่อนก็ดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ EX อย่างเงี้ย ID เราก็ต้องขายถูกปะล่ะ ID เราก็ต้อง เปลี่ยน ID อีกแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มองว่าถ้าเป็นสไตล์นั้นเนี่ยแนะนำว่าไปเปิด EX ก่อนเนาะ แล้วถ้าให้เหลือก็ค่อยมาเปิดไอ้ตู้10 แต่ว่าถ้าเป็นสายแบบผมอย่างเงี้ย เนี่ยที่แบบว่าเปิดกระปิกกระปอยนะครับสำหรับ EX นะครับ เปิดนิดหน่อยก็ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังๆเนี่ยคือผมเปิดออกเปิดออกอย่างเดียวเลยนะ หลังจากรอบของอะไรที่ผมไม่ได้วะ ที่ผมเหมือนจะการันตีไปรอบนึงมั้ง อ๋อไม่ดิ ลุงแสงไม่ รอบไหนวะผมเปิดไปล่าสุดจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นมานี่คือ ไม่ใช่ตั้งแต่เล่นมาสิตั้งแต่ ลุงแสงนี่ก็ไม่การันตีนะ ไคโดโร่ก็เหมือนจะไม่การันตี ซาโบก็ไม่การันตี นิกะก็ไม่การันตี แต่นิกะนี่ก็เกือบแห้งอยู่เหมือนกันนะนิกะเนี่ย ดีที่มันยังออกนะเกือบแห้ง แล้วก็ทางด้านของแซทเทิลนี่ก็ไม่การันตี มีเพชรเหลือแล้ว ตอนนี้ผมเหลือ 1,000 เพชร เดี๋ยวจะมาลองดูนะ ผมก็จะใส่เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ที่เกียจเก็บเพชรถึงการันตีนะทุกคนนะ มันบั่นทอนหัวใจนะครับ มีอีเวนต์เหรียญใหม่ไหมโอ้โห ของผมมีโคตรเยอะนะครับ เหรียญก็ไม่ค่อยได้โยกนะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 3 6หรอ มีกี่ X วะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 EX นะทุกคน เป็นไง มีเศษทอย273 เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะ ตอนนี้ก็วิ่งแซทเทิลกับโรเจอร์ดำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวไหนใกล้บูธ3ตัน เดี๋ยวผมก็มาดูออบอีกทีว่าออบมันถึงหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงผมก็จะวิ่งต่อไป ถ้าออบมันถึงแล้วผมอาจจะยัดเลยนะครับ โอ้โห ใครที่รอส่ง EX ก็รอพรุ่งนี้ได้เลยนะ ส่วนผมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าผมจะทำคลิปไหมนะครับ ไม่ใช่เพิ่งทำคลิปปั๊บ <laughs> วันพรุ่งนี้เกลือเลยนะ โอบูผมก็ขึ้นมา36แล้วนะครับ ในดีกาบูตันที่ หลายคน ถามหานะครับ นี่ ตอนนี้ผมกำลังทำโซโลต่อนะ เนี่ยแต่ตัวพวกนี้เศษออกผมมันไม่พอจริงๆนะ คือถ้าไม่เติมมันค่อนข้างแบบ แอบยากอยู่เหมือนกันนะทุกคนนี่ผมกำลังทำอยู่อีก150เศษ ก็จะได้มาอีกโอเวอร์บูสหนึ่ง <laughs> ค่อยๆทำไปนะทุกคน อันนี้ผมก็จริงก็เล่นมานานแหละ แต่ว่าที่มันขึ้นน้อยๆอย่างนี้ เพราะว่าผมแบบว่า ไม่ค่อยได้เข้าไปเก็บทรงเก็บเศษด้วยนะ หีบก็ยังเหลืออยู่นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วกันนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบเยอะผมว่าผมจะกลับมาทำวันพีซด้วยนะครับ คู่กับ Ranger นะ Ranger ยังไม่ได้ทิ้งก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับ สลับกับวันพีซไปนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมหน่อยละกันนะทุกคน ไปแล้ว